สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณย่า ยูทูป ค่ะ วันนี้จะพาชมต้นไม้มงคลค่ะ ต้นดอกพุดสามสีนะคะ บางคนก็จะเรียกว่า yesterday today tomorrow ค่ะ เมื่อวานเป็นสีม่วงเข้ม วันนี้เป็นสีชมพูอ่อน วันพรุ่งนี้เธอเป็นสีขาวและก็โรยราค่ะ เปรียบเหมือนคนค่ะ เป็นเด็ก เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ชราค่ะ ต้นดอกพุดสามสีนะคะ จะชอบแดดรำไรค่ะ ถ้าอยู่ในแดดจัดใบเขาก็จะเหลือง ก็จะไม่ค่อยมีดอกด้วยค่ะ พอผลิดอกออกมาเขาก็จะเป็นสีม่วงเข้มเลยค่ะ สีก็จะสวยเข้มนะคะ ถ้าเราบำรุงดีๆก็จะดอกใหญ่นะคะ สวยมากค่ะ ต่อมากลายเป็นสีชมพูอ่อนหรือม่วงอ่อน แล้วก็ กลายเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ร่วงค่ะ จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ จะสดชื่นมากเลยค่ะ น่าปลูกไว้ประดับบ้านค่ะ เป็นดอกไม้ที่ให้คติกับชีวิตด้วยค่ะ ก็จะร่วงแล้วค่ะ ถ้าเป็นสีขาวก็จะเริ่มร่วงแล้วค่ะ จะมีสามสีนะคะ ในดอกเดียวกันนะคะ เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาค่ะ สีม่วงเข้ม ม่วงอ่อน หรือชมพูอ่อนๆนะคะ แล้วก็สีขาวค่ะ เป็นไม้มงคลค่ะ ที่ปลูกแล้วเชื่อกันว่าจะปกปักรักษาคุ้มครองให้คนที่อยู่ในบ้านนะคะ เจ้าของบ้านมีความอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ การขยายพันธุ์โดยการปักชำกิ่งก็ได้นะคะ หรือว่ารอให้ต้นเล็กๆเขาแตกหน่อออกมาก็ได้ค่ะ จะออกดอกตลอดปีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีนะคะ